ทางเต็นท์เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์แล้วนะครับวันนี้เราจะพามาชมรถเข้าใหม่กันนะครับเป็นเจ้านี่เลย Toyota Revo Cab นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นรุ่น E นะครับตัวนี้ เป็นตัว Prerunner นะครับ นี่ นี่ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ากันเลยนะครับ สวยๆแจ่มๆกันแบบนี้เลย กับรถบ้านแท้ๆนะครับกับทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับ มีสี่รอบคันที่ยังไม่ได้บิ้วเลยนะครับยังไม่ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อดูหลังกระบะได้เลยครับโอ้โห ยังสภาพเดิมๆเลยนะครับนี่กำลังจะทำการบิ้วนะครับ ผมมาถ่ายสภาพเดิมๆให้ดูกันก่อนเลย นี่ครับ และเหมือนเดิมนะครับทางเต็นท์เรารับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับที่เราการันตีทุกคันของทางเต็นท์เรานะครับ นี่มีจอด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือไมล์เดิมๆไมล์แท้ๆนะครับไม่มีกอไมล์ใดทั้งสิ้นเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเสียงเครื่องกันนะครับว่ามันจะดีกันขนาดไหนนะครับ นี่กับเครื่องเดิมๆนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับยังไม่ได้ทันบิ้วเลยนะครับคันนี้ นี่มาถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับว่ารถเรารถบ้านแท้ขนาดไหนนะครับเดิมๆขนาดไหนโอ้ สังเกตที่หัวน็อตได้เลยนะครับ ตรงหน้านี่ไม่มีรอย เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับ โครงสร้างนี่แบบเดิมๆกันเลยทีเดียว ที่เราการันตีนะครับว่ารถทางเต็นท์เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ แบบภาพสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับว่าคุณลูกค้าจะถูกใจกันนะครับ และเจ้า Toyota Revo Cab Prerunner คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับเปิดราคาอยู่เพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถบ้านแท้ๆรถบ้านคุณภาพแบบนี้นะครับท่านใดได้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ และคุณลูกค้าจะไม่เสียดายที่มาออกรถกับเรากันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่กำลังตามหาหรือสนใจอยู่นะครับสวัสดีครับ
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร